สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งวันดีๆนะคะ ที่ได้ส่งมอบตัว Daihatsu Hijet Cargo สีขาวพิเศษแบบนี้ทั้ง2คันนะคะ เตรียมตัวเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ให้กับทางพี่พิชามนนะคะ เขียวพิมพ์และพี่วราพรทองสว่างนะคะ เดี๋ยวตามไปชมกันนะคะว่ามีความพิเศษและน่ารักขนาดไหนค่ะ
มาในส่วนของภายในเจ้า Daihatsu Hijet Cargo ของปี 2023 นี้นะคะ ตัวออปชันที่เพิ่มเติมขึ้นมามีหลายรายการเลย ในล็อตนี้ที่ก็ใส่ออปชันเข้าไปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีออปชันอะไรบ้างค่ะ เริ่มต้นนะคะออปชันที่แรกเลยก็คือว่าจะเป็นตัวชั้นวางของเหนือศีรษะนะคะ ด้านบนแบบนี้เลยเราสามารถใส่กระดาษทิชชู่หรือไม่ก็จะเป็นแว่นตาของใช้กระจุกกระจิกนะคะ ที่สะดวกสบายในการหยิบใช้งานนะคะ กับตัวที่2นะคะ จะเป็นตัวนี่เลย Mirror Camera นะคะ Mirror Camera ตัวนี้นะคะ เป็นออปชันที่ใส่เพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็กล้องนะคะจะมี2ตัวฉายภาพจากด้านล่างแล้วก็ด้านบนจะแบ่งแยกกันนะคะ เดี๋ยวจะทำงานให้ดู นี่เลย อันนี้จะเป็นมุมด้านล่างนะคะส่วนนี้จะเป็นมุมด้านบน เวลาการใช้งานนะคะ ก็เปิดทำงานอย่างเงี้ยมันจะทำงานออโต้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการใช้งานเราก็แค่ผลักก้านดำๆตัวนี้นะคะ ออกปุ๊บ ก็จะเป็นกระจกสะท้อนธรรมดาปกติทั่วไป เวลาใช้งานก็ผลักก้านเข้ามาแป๊บ ออโต้แบบนี้เลย ส่วนจอที่3นะคะ จะเป็นจอ Android ตัวนี้นะคะ ก็ติดเพิ่มเติมให้ ก็ลิงก์กับกล้องหลังเช่นเคย แล้วก็สามารถเล่น เพลงเปิด YouTube อะไรพวกนี้เสมือนมือถือต่อบลูทูธได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวที่2นะคะ ก็จะเป็นแอร์นะคะ เป็นดิจิตอล แล้วก็จะเป็นเกียร์ CVT นะคะ ตรงนี้นะคะ การใช้งานนะคะ ก็ง่ายๆ ก็จะมีปุ่ม ระบบพวกนี้ ทั่วไปเลย แล้วก็ตัวที่3ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ในปี 2023 นี้ให้กับทางลูกค้าก็จะเป็นตัวไฟเรืองแสงที่เสียบกุญแจด้วย เดี๋ยวจะทำภาพให้ดูที่หลังนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่เสียบกุญแจเรืองแสงนะคะ มีแสงสีฟ้าแบบนี้เลยเวลายามค่ำคืนเราก็มองเห็นง่ายๆนะคะ บิดเสียบได้ แบบนี้เลย
ภายนอกนะคะ ตัวหน้ากระจังก็จะมีเจาะรูนะคะ เสียงแตรเพิ่มเติมขึ้นมาเลยแบบนี้ ส่วนด้านข้างนะคะ ประตูตรงด้านฝั่งด้านหน้าก็จะมีตัวกันกระแทกด้วยเพิ่มขึ้นมาค่ะ ด้านท้ายปูพรมเข้ารูปรถเรียบร้อยสวยงาม ชั้นวางของด้านบนเหนือศีรษะ
และตัวกล้องนะคะ จุดที่1นะคะ อยู่ด้านบนตรงที่ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็จุดที่2อยู่ตรงนี้เลยตรงฝาเปิดท้ายค่ะ มี2มุม2วิวเลย ท่านใดสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย ราคาดีเช่นเคยนะคะ พบกันค่ะ